ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องนักสะสม คนรุ่นใหม่ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะ มาเสนอ เหรียญที่ทางช่องสมาคม ชาแนล ขายอยู่ เป็นประจำ นะครับ เหรียญที่ทางช่องสมาคม ชาแนล ขาย คือเหรียญที่ตามเพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ไม่ได้ประกาศรับซื้อนะ ที่มีอยู่ก็คือช่องสมาคม ชาแนล หาเอง นะครับ ถ้าประกาศรับซื้อมันก็ไม่ได้ เพราะว่าช่องสมาคม ชาแนล ไม่มีออเดอร์ การที่ไม่มีออเดอร์ ขายไปมันก็ไม่มีกำไร แต่ขาดทุนก็ไม่มีหรอก นะครับ มันก็ได้ทุนเท่าทุนนั่นแหละ แต่กำไร มันก็ไม่มี ถ้าไม่มีออเดอร์ นะครับ ออเดอร์ก็หมายหมายถึงลูกค้าสั่งมานะครับ แต่ละเหรียญมีกำไรไหม มันต้องมีกำไรนะครับในการขาย ในจะเป็นค่ายานพาหนะค่าส่งอะไรต่างๆนะครับ เหรียญราคาถูก ช่องสมาคม ชาแนล ซื้อมามันก็ ขายไปมันก็ไม่มีกำไร นะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ ก็อยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้เข้าใจ นะครับ ส่วน ทางช่องสมาคมขายไปให้กับช่องไหนนั้น ให้กับลูกค้าคนใดนั้น อันนี้ก็ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัว นะไม่สามารถที่จะแนะนำให้เพื่อนๆได้ นะครับ เนื่องจากว่า ราคาการซื้อขาย มันไม่เหมือนกันแต่ละช่อง นะครับ ช่องสมาคม ชาแนล ก็ไม่ได้ขายไปให้ช่องเดียว นะครับ ก็มีอยู่ สองสาม ช่องด้วยกัน ที่ขายไป นะครับ แต่ละช่องรับซื้อราคาก็ไม่เหมือนกัน นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญด้วย ฉะนั้น ก็อยากจะให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะทำคลิป แนะนำ หรือคลิป ขายเหรียญ แล้วก็คลิปประกาศรับซื้อ นะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปแยก ฟังเอาไปแยก ศึกษาเอาว่าแบบใดยังไงนะครับ ไม่ใช่ช่องสมาคม ชาแนล จะประกาศรับซื้อทั้งหมดนะครับ ก็มาพบกับเหรียญที่ช่องสมาคม ชาแนล ขายอยู่เป็นประจำนะครับ สิบบาทก่อน นะครับ อันนี้ก็ เป็นเหรียญวาระที่ระลึก นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่กำลังมีความนิยม นะครับในหมู่นักสะสม หมู่นักสะสมที่ ซื้อขายกันนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญที่ระลึกหลังครุฑ นะครับ เป็นรุ่น ที่ เขาทำเขาผลิตเนื่องในวาระ ธนาคารไทยพาณิชย์ นะครับแห่งแรก ธนาคารแห่งแรกคือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็มีลักษณะด้านหน้า สองพระองค์ ด้านหลังก็เป็น รูปครุฑ นะครับเหรียญนี้ นะครับสภาพนี้นะครับก็ราคา หนึ่งร้อยขึ้นไป นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสามารถระบุได้ร้านไหนช่องไหนเขาก็รับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อย นะครับอาจจะเป็นหนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็แล้วแต่ อยู่ที่คนซื้อคนขายตกลงกันนะครับ เหรียญที่สองนะครับยี่สิบสองบาท นะครับสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับช่องสมาคมชาแนลขายอยู่ประจำก็เหรียญละเจ็ดบาท นะครับเหรียญละเจ็ดบาท แล้วแต่ทั้งผู้รับซื้อแต่ละช่องไม่เหมือนกันแหละนะครับ เหรียญสีเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองบาทเหมือนกันอันนี้ก็อยู่ที่ราคาหกบาท นะครับ ต่อมาเหรียญที่ระลึกวาระอีกเช่นกัน นะครับ ตัวนี้อยู่ในกลุ่มของวาระย่อยๆ นะครับ เหรียญนี้ราคาก็ ไม่แพงนะครับ ก็สิบบาทขึ้นไป เกินหน้าเหรียญแน่นอนนะครับเหรียญต่อมานะครับก็เป็นเหรียญที่สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื้อเกินมีเรือ นะครับ เรือประมาณนี้ ก็ ขายได้นะครับ เล็กกว่านี้ก็อาจจะไม่ได้ นะครับราคาก็ ยี่สิบบาทขึ้นไป นะครับ ช่องสมาคมชาแนลขายอยู่ประจำยี่สิบบาทถึงสามสิบบาท นะครับเหรียญนี้ก็มีเรือเหมือนกันปีสี่เก้าเหมือนกัน เหรียญนี้ก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ มีเนื้อเกิน นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับราคาก็ เดียวกัน ราคาเดียวกันกับเหรียญ ปีสี่เก้า นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีจุดแปลก นะครับมีรูปสัตว์อยู่ตรงพอสำเภาคำว่าภูมิ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับมีรูปสัตว์นะครับ ตรงนี้ก็มีเนื้อเกิน นะครับ เหรียญชนิดห้าบาท นะครับอันนี้ก็ ขายอยู่เป็นประจำ นะครับเหรียญละสิบบาท ก็ต่อมานะครับ ก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับก็ขายเป็นประจำ เหรียญละสามสิบบาท ต่อมาก็พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี่ก็เหรียญละยี่สิบบาท นะครับ ก็นำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ ก็ยังมีอีกปีพศหนึ่ง นะครับ ก็ปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามชนิดสิบบาท นะครับ ก็ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับ นี่เหรียญละสามสิบบาทเช่นกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ช่องสมาคมชาแนลก็นำ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ขายได้ ราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับถึงจะไม่แพง แต่เราก็ต้องมีหลายๆเหรียญ นะครับรวมกัน นะครับ ก็มาให้ข้อมูลเพื่อนๆแต่เน้นย้ำนะครับเหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลมาทำคลิป เหรียญที่ทางช่องสมาคมทำคลิปในการขาย ขายอยู่เป็นประจำไม่ไม่ได้รับซื้อนะครับบอกให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ ส่วนเพื่อนๆมีถ้าจะขายก็ต้องหาช่องเอาเอง นะจะขายให้กับช่องไหนที่ไหนยังไงก็แล้วแต่ คนสองคนคนซื้อคนขายจะตกลงกัน สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ